ตะคืนเส้นก็ได้อะเนาะ
ก็เปิดเหล้ามันก็เสี่ยงปันปลายอะพี่
เออ
เจ้า
อย่างนั้นแล้วน้องฮื้อทิพย์มันไปเท่าไหร่
น้องก็คือ100เดียววันนะ
เอาดีๆเอาดีๆพี่หันอยู่ เอาดีๆ
น้องเปิ้นขอซื้อขนมซาวบาท
ก็เลยฮื้อ120
เออน้องก็เลยให้มัน120
โอ้ผมนึกว่าฮื้อปันกับร้อยหันแบงค์ซาวบดีเป็น120ไว้ดอก
เออน้องคือมัน120มันจะขอกินขนม เจ้า
ชอบฮื้อทิพย์ฮื้ออย่างนักมึงก่อน
ก็พี่ก็ฮื้อมันร้อยหรอ
พี่ฮื้อ100เดียวพี่ผมจะฮื้อ120อย่างมึง
อ๋อไอ้พี่สัก
มึงก่อตังซาวบาทนะมันมีความหมาย
ก่อนหน้ากับซาวบาทแต่เอ็นดูน้องมัน
ก็ต้องเอ็นดูเขาเลยมึงฮู้ก่อนเศรษฐีเปิ้นเริ่มต้นเงินล้านเปิ้นเริ่มต้นที่1 บาท
อดีตพี่ยังฮื้อเข่าตึงร้อยก่อนเหรอ
ก็พี่ฮื้อ100เดียวมึงฮื้อ120อวดรวย มึงฮู้ก่อเวลาแบบมีเงินนี่นะ20 บาท1 บาท2 บาทเวลาตกอัพขึ้นมามันมีความหมายมึงจำอดีตมาได้จ้ะ ปี้มึงตกอัพเนี่ย20 บาทก็มี10 บาทก็บ่มี มึงละอวดรวยเอาตังค์ไปฮื้อเปิ้น120ยังมาฮื้อ100เดียวก็ปอ
ก็ซาวบาทพี่อะหยังกับซาวบาทนี่บอกเข้าใจ
มึงฮู้ก่อซื้อมาม่าได้กี่ซองเวลาอดเข้ามาถ้าอยากกินข้าวมาซื้อมาม่าได้กี่ซอง
ก็ซาวบาทน้องก็ขอเปิ้ลก็ขอไปซื้อขนมมา
มาม่าได้ 3-4 ซอง ซื้อขนมไข่ได้กี่แก่นตังซาวบาทมึงฮู้ก่อน เอาไปฮื้อเปิ้นถึงซาวบาท โอ้ฮื้อแตะฮื้อว่าฮื้อร้อยก็ปอกะ
แล้วตัวเก่ายังฮื้อน่ะ น้องก็บอกเข้าใจ
ก็พี่ฮื้อ100เดียวพี่เหมือนฮื้อ120อย่างน้องเหรอน้องอวดรวยเอาตังค์ไปฮื้อเปิ้นถึง120โอ้ซาวบาทนั่นนะมันมีความหมายมึงฮู้ก่อนเวลาจะตุ๊กจะยากจะกั้นนะถ้าตังซาวบาทช่วยชีวิตมึงได้ขนมไข่แกน5 บาท2แกนก็อิ่มได้นมแหมกล่อง
อ๋อ
ตังไปฮื้อเปิ้นฮื้ออย่าง
อ๋อไอ้พี่เฮ้ยเอาอันอย่างกับซาวบาท
ก็ซาวบาทก็กูอู้ถึงเรื่องเงินซาวบาทมาเดียวเนี่ยมึงว่าซื้ออย่างได้พ่อเอามาม่า3 ซองได้ก่อน
ก็ได้อยู่พี่แต่มัน
ซื้อขนมไข่2แกนได้ก่อน
ได้อยู่แต่
ซื้อไข่ได้4 แกน5 แกนก่อน
ก็มันซาวบาทบ่ได้
ก็ซาวบาทซื้อไข่ได้กี่แกน 4-5 แกนมึงรู้ก่อนเอาตังไปฮื้อเปิ้นถึง120ตังซาวบาทเรา กึดจากกึดผลกระดูกเก้าจะตุกไปตั้งหน้ากันล่าเอ้ยที่อู้เนี่ยบัดใจกัวมึงล้ำหน้าล้ำตามึงต้องกึดจาก สตางค์มาบอกเอาตังค์ฮื้อเปิ้นถึง120ฮื้อแตะฮื้อว่า
ก็อินดูน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลก็มาเสิร์ฟมาอย่างบริการเฮาหรอพี่
ไปอินดูมันยี่หยัง ก็มันมาเสิร์ฟโอเคกูหานมันน่าฮักมันมาเสิร์ฟมันบริการก็เปิ้นจ้างเงินเดือนมันมาแล้วหรอเนี่ยแขนเสื้อนะเก็บห้องลากก๋วยเตี๋ยวอะ
กะซาวบาทมันติ้วน้ำแข็งพี่มันยิ้ม
มันยิ้มหูแล้วแต่มึงฮื้อร้อยเนี่ยมันปอมึงคิดว่าซาวบาทเนี่ยเพราะมึงเอาซื้อไข่ได้กี่แกนมึงซื้อของกินได้กี่อย่างมึงซื้อลูกชิ้นได้สี่ห้าไม้ก่อน
นะฮะ ก็คิดเสียว่ามันแก้มบุ๋มมันน่าออปี
เออมาแก้มบุ๋มมานะฮะแต่อย่างเอาตังค์ฮื้อเพื่อถึง120ลมบดีกล้า
้
ฮื้อร้อยกับปอกับวันหลังฮื้อร้อยเดียวปอเนอะฮื้อ120ต้องแตก120